มนตรีตำบลทองผาภูมิ ท่านรองนายก ท่าน ผู้บริหารเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในปูราชินีเกมครั้งที่ 12 20 กุมภาพันธ์ 2000 เพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตานามัยที่แข็งแรง และได้ออกกำลังกายไทย 3. เพื่อให้นักเรียนหันมาแข่งขัน 5 ชนิดกีฬาคือ บ้าน นอกจากนั้นยังจัดให้มีการประกวดมาแล้ว บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ในการแข่งขันกีฬาสีภายในปูราชินีเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬา
กับการ มีส่วนร่วม ตั้งแต่ช่วงเช้ามานะครับได้ พบเจอ นะครับซึ่งสามารถทำเป็น เงินนะครับให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จราบรื่นด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้นักกีฬาทุกท่านนะประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับและได้ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้ชื่นชมนะครับได้ดูผลงานของลูกหลานของเรานะครับแล้วก็ ในวันนี้และวัน
เดินรับพร้อมกันเลยนะครับ1 2 3
นะคะเด็กชายทิติกรป้อมคำเกิดวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคม 7/56 หมู่ 1 ตำบลท่าขนเป็นบุตรคนที่ 2 มีพี่สาว 1 คนโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมินะคะได้ไปแข่งขันนะคะกีฬาอบทฝึกฝนนะคะให้เป็นนักกีฬานะคะที่มีความชำนาญนะคะแล้วก็พัฒนา วงดุริยางค์นะคะจะบรรเลงเพลงนะคะ พร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วดุริยางค์
สีฟ้าของเรานะครับ
ยูเซนค่ะน้อง
น้องยูเซน
น้องแป้งนะคะน้องพีมนะคะนี่ดาวได้หนึ่งนะคะ
นะครับ
น้องเบลนะคะ
เทพีสีฟ้าของเราเต้นอยากที่จะร่วมกิจกรรมครั้งนี้มากๆนะครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะมี คำขวัญด้วยนะคะของอำเภอทองผาภูมินะคะโบกไม้โบกมือนะคะให้กับ ทาง
หลายของพวกเราทุกคนนะครับ
ไปตามขบวนตั้งแต่
ม่วงมงลงนะครับ
รถธงลงด้วยนะคะ
นะครับ สีม่วงของเราโอ้โหน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ นี่ ดาวมาเยอะไงคะต้าทำความเคารพท่านประธานโอ้โห
นี่สุดยอดเลยนะครับ สีม่วงต้องอนุบาล
สวยมาก น้องคนนี้น้องเธอน้องเพอร์เฟกนะคะกับดรัมเมเยอร์ตัวน้อย
นะครับ นะครับ
โบกไม้โบกมือได้นะคะลูก
โอ้โห จัดเต็มทุกคนนะครับสีม่วงของเราน้องอนุบาลโอ้โห
น้องทำดียิ้มหน่อยค่ะน้องดียิ้มหน่อยลูกอันนี้
ช่วงนี้อนุบาลจะหน้าบึ้งๆหน่อยเริ่มร้อนนะครับเป็นความน่ารักของ
แต่สู้ค่ะอดทนไม่มีใครร้องไห้เลยแต่คน
นะครับยังสู้ ถูกนะครับถูกต้องเลยนะครับ
นี่ไม้โบกมือ ตามมาด้วยนะคะ เชียร์ลีดเดอร์
นะครับนี่ระดับประถมของเรานะครับ
แค่
สุดยอดนะครับ
นี่กีฬาสร้างมิตรนะคะ
นะครับ สีม่วงเราโบกธงสีม่วง นะครับสุดยอดเลยนะครับดูสวยงาม
ไม่เน้นซิ่งสีเราสาภูมินะนำทีมโดยนายเฉลิมชัยบุญฉลองหัวหน้าโครงการที่
นะครับ ครั้งแรกของเขาเลยนะครับกับกีฬาสีนะครับ
นี่น้องซีมน้องบุญนะคะน้องใบหมอนน้องเซียนนะคะ อ๋อนี่โอ้โหน้องเชอแตมน้องขวัญจรีนะคะก็บอกว่า
ใช่คุณครูขวัญเนี่ยครับครูเอกภาษาดนตรี
ป่าภาษาไทย
ครูเอกภาษาไทยนะครับแต่มีความสามารถด้านดนตรีนะครับ
แต่ว่าครูขวัญยังตีกลองไม่ตรงจังหวะนิดหน่อยแต่ร้องเด็กได้นะคะตามมาด้วยขบวน
อนุบาล
มีแก น่ารักมากเลยค่ะ ยิ้มได้นะคะลูกยิ้มได้นะคะนี่
นะครับต้อง สวัสดีนะครับผู้อำนวยการนะครับทรงชัยบัวขาวนะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหินดาการแสดงนะครับ
ใช่ค่ะรบกวนนะคะคุณครูที่ฝึกซ้อมการแสดงนะคะมานะคะก็พร้อมแล้วนะคะให้น้องๆให้กับเด็กๆนะคะ ยิ้มด้วยนะคะลูกยิ้มด้วยนะคะ ขยับเร็วเลยลูก ไปขี่กระบะกันขี่กระบะกันเดี๋ยวป้าแดงพาไปขี่กระบะ จักรยาน นี่จักรยานปั่นเลยปั่นเลยลูกนี่ไว้ไป นี่ไว้เลย ไปเลยลูก ไปเออนั่นแหละเออปั่นเลย
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะกับชุดการแสดงหนุ่มน้อยแฟน
ไอ้เจ๊ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มันเต้นทุกที่เลยพร้อมกันเลย ตัวไม่ได้แต่ใจอะนะ